พระราชบัญญัติการเลือกตั้งระบุไว้ชัดเจนฮะห้ามนำพระมหากษัตริย์มาหาเสียงการนำพระมหากษัตริย์มาหาเสียงนั้นมีความผิดร้ายแรงนะครับซึ่งเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้ง ซึ่งเรื่องของการยุบพรรคเพื่อไทยเนี่ย กกต.บอกว่ามีร้องมาเนี่ย นับร้อยคดี สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงเป็นเรื่องของทักษิณชินวัตร คราวนี้การเคลื่อนไหวของทักษิณชินวัตรนะครับที่ผ่านมาผมเคยบอกไว้แล้วนะฮะว่าทักษิณอ้างในหลวงสิ่งที่ตามมาถูกหวยจนได้
ผมไปอยู่ 17 ปี พี่น้องถูกขโมยความสุขไปหมด พร้อมกับผมโดนถีบไปอยู่ต่างประเทศ วันนี้กลับมาแล้ว กลับมาอยู่กับพี่น้อง กลับมาถวายงานรับใช้เบื้องยุคลบาท แล้ววันนี้เราก็จะต้องมาทำงานให้บ้านเมือง
เพราะว่า เวลาก็เหลืออีกไม่นานแล้ว 75 แล้ว แล้วก็จะเจรจากับพระเจ้าในประเทศไทยด้วยว่า ผมหายไป 17 ปีนะยังไงจะเอาไปขอคืน 17 ปีมาด้วย
ก็ วันนี้ทางธปท.กองทัพธรรมและสปปส.นะครับก็เดินทางมาที่กกต.เพื่อ ยื่นเรื่องให้กกต.ได้วินิจฉัยไต่สวนและวินิจฉัยกรณีที่คุณทักษิณชินวัตรนะครับได้ไปเป็นผู้ช่วยปราศัยหาเสียง การชิงลงสมัคร รับเลือกตั้งนายกอบจ.ที่จังหวัดอุบลนะครับในวันที่ 11 ธันวาคมที่ผ่านมาหนึ่งในการปราศัยนั้นมี ข้อความที่ทำให้เราคิดว่ามีการพาดพิงและกล่าวถึงสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับคุณทักษิณพูดในทำนองว่า 17 ปีที่หายไปจะกลับมาคืนความสุขให้กับคนไทย นะครับถ้าคนไทยอยากได้ความสุขก็เลือกนายกอบจ.พรรคเพื่อไทยหรือเลือกสสพรรคเพื่อไทยให้เพิ่มขึ้นมากกว่านี้ นะครับและพูดถึงไปว่าการกลับมาครั้งนี้ก็จะกลับมารับใช้เบื้องพระยุคลบาทเพื่อคืนความสุขให้กับคนไทย ประโยคแบบนี้มันอาจจะทำให้เข้าใจได้ว่าคุณทักษิณหรือพรรคเพื่อไทย ที่ต้องคืนความสุขเพราะคืนความสุขให้คนไทยได้ด้วยเหตุแห่งการทำงานรับใช้เบื้องพระยุคลบาทซึ่งผมคิดว่าระเบียบการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นของกกต.ปี 2563 ข้อที่ 22 เขียนไว้ชัดเจนว่าในการหาเสียงห้ามพาดพิงหรือกล่าวถึงสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับเพราะความที่คุณทักษิณพูดมา ทำให้เกิดการตีความทางกฎหมายนะครับดังนั้นเนี่ย ผมคิดว่า การพาดพิงหรือกล่าวถึงสถาบันไปในทางที่ ตัวเองเหมือนเป็นผู้รับใช้เบื้องพระยุคลบาท ทำให้คนเข้าใจคลาดเคลื่อนได้นะครับก็เป็นเหตุแห่งการเข้าใจผิดในการนำมาสู่การเหตุจูงใจในการเลือก นะครับผมคิดว่าดังนั้นเนี่ย เพื่อให้เกิดความกระจ่างตอนนี้พวกเราก็เลยมายื่นเรื่องให้กกต.ไต่สวนและวินิจฉัย นะครับซึ่งก็จะต้องเกี่ยวพันถ้าหากมีความผิดจริง การลงเลือกตั้งของ นายกอบจ.ครั้งนี้ลงในนามพรรคเพื่อไทย แล้วคุณทักษิณมานี่เป็นผู้ช่วยหาเสียงในนามพรรคเพื่อไทยก็ต้องวินิจฉัยกันต่อไปว่าถ้าหากการปราศัยของคุณทักษิณปราศัยผิดพรบเลือกตั้งข้อ 22 แล้วจะนำมาสู่การร้องยุบพรรคได้หรือไม่นะครับ
สักครู่นะครับสักครู่ ของกล้องก่อนนะครับ
อันนี้ก็เป็นการยื่นนะคะคุณผู้ชม
ปรากฏว่ากลุ่มคปทสปปสนะครับได้มีการเคลื่อน ไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้งนะโดยมีประชาชนจำนวนมากโดยเฉพาะกองทัพธรรมเนี่ยเข้าไปร่วมทำการสนับสนุน คราวนี้ก็ไปร้องต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับเพื่อให้มีการเอาผิด กับทักษิณชินวัตรมีการเอาผิดกับพรรคเพื่อไทยนะครับมีการเอาผิดกับสจ.นะสมาชิกสภาจังหวัดนายกองค์การผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นะครับที่ทักษิณไปเป็นผู้ช่วยหาเสียงและที่สำคัญไปมากกว่านั้นมีการกล่าวอ้าง นะครับเรื่องของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ เป็นประเด็นในการปราศัยบนเวที ก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยโดนจนได้ นะเห็นอย่างที่ผมเรียนไว้ไหมฮะที่ผมเรียนไว้ก่อนนะทำคลิปไว้ก่อนหน้าแล้วไปปราศัย นะครับนำเรื่องพระมหากษัตริย์มาหาเสียง นะครับอ้างจะมารับใช้เบื้องยุคลบาท นะครับอ้าง นะฮะว่ามากราบพระบาทซึ่งผมเรียนมาตลอดนะไม่มีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น นะครับถึงแม้ว่าจะมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษากรณีอภัยลดโทษ ให้มารับใช้ประเทศ นะครับ ทักษิณก็ไม่ได้หมายความว่าจะไปขึ้นทำการหาเสียงให้กับ พรรคลูกสาวตัวเองซึ่งคนก็มองว่าเป็นพรรคของทักษิณนั่นแหละ นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือ พระราชบัญญัติการเลือกตั้งระบุไว้ชัดเจนฮะห้ามนำพระมหากษัตริย์มาหาเสียงการนำพระมหากษัตริย์มาหาเสียงนั้นมีความผิดร้ายแรงนะครับซึ่งเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้ง ซึ่งเรื่องของการยุบพรรคเพื่อไทยเนี่ย กกต.บอกว่ามีร้องมาเนี่ย นับร้อยคดี คัดเหลือๆตอนนี้สอบไปแล้วเนี่ย 6 คดีนะครับและตอนนี้ก็ทำหนังสือเป็นทางการไปยังพรรคเพื่อไทยเป็นที่เรียบร้อยละจะจบละ นะครับเรื่องยุบพรรคจบแน่นอนคำชี้แจงสุดท้ายก็ให้ลูกสาวของทักษิณเนี่ยทำการชี้แจงแต่ปรากฏว่าลูกสาวทักษิณเขาก็ให้ใครฝ่ายกฎหมายเข้าไปทำการชี้แจงต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งพอลูกไปชี้แจงเนี่ยก็คงจะไม่ได้ประโยชน์อะไรมีแต่เข้าทางของคณะกรรมการการเลือกตั้งฝ่ายกฎหมายก็บอกเอ้ยไม่ราคากับ กกต.กกต.ไม่มีราคา ก็เป็นวิธีคิดของเขา นะฮะก็อย่างที่ร้อยเอกเฉลิมยุมรุงฮะเคยพูดไว้ทักษิณไม่เคยทำผิด ทำอย่างเดียวฮะ ในสิ่งที่กฎหมายห้ามเท่านั้น นะครับสถานการณ์ตอนนี้ทักษิณอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบากนะครับคดีนี้เป็นคดีที่ 20 พอดีนะครับที่ทักษิณและลูกกำลังเผชิญอยู่ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาศาลรัฐธรรมนูญจะมีการยกฟ้องนะครับในกรณี เงินดิจิตอลไม่ตรงปก นะครับและกรณีเรื่องของชั้น 14 ไปร้องศาลรัฐธรรมนูญซึ่งมันร้องผิดศาลนะไปฟ้องผิดศาลศาลก็ทำการยกฟ้องนะตอนนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งก็กำลังดำเนินการยุบพรรคคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติก็กำลังเอาผิดเรื่องชั้น 14 นะครับเรื่องนี้น่าติดตามฮะเพราะหมอตอนนี้ก็ปรากฏว่าขอผันตัว จากผู้ต้องหากลายมาเป็นพยานและกำลังมุ่งเล่นงานทักษิณชินวัตรนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
22 สิงหามีนักโทษบินมาถึงเรือนจำตอนบ่ายๆพอเที่ยงคืนก็ป่วยหนักใกล้ตายพอเที่ยงคืนก็ป่วยหนักใกล้ตายพัสดีโรงไว้รีบเอาตัวไปรักษา ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจมีลิเกจำอวดนอนปวดแข้งปวดขาใช้อภิสิทธิ์เล่เหลี่ยมมารยา ใช้อภิสิทธิ์เล่เหลี่ยมมารยาถึง 18 กุมภาก็กลับบ้านสบายใจ กฎหมายไร้ความศักดิ์สิทธิ์ ชีวิตประชาชนก็วุ่นวายคนรวยมียศศักดิ์อยู่สบายคนตายคือพี่น้องประชาชน คนจนเมืองไทย นอนตายอยู่ข้างถนน คนรวยช่อชน นอนบนโรงพยาบาลตำรวจ ขอบคุณหมอชนนักหนาจากใจนักกีฬาขี่ม้าสบายใจ พกยาบ้าหาเม็ดไม่เป็นไร เสพยาบ้าหาเม็ดไม่เป็นไรเสพกันได้ทั่วไทยลูกหลานช่างแม่งมันพื้นป่าเขาใหญ่ก็โดนหั่นเจ้าหน้าที่แสบสันหลักสปกปักไว้ ดีนะท่านชัยวัฒน์เขารู้ไต ดีนะชาวบ้านเขาตาไวต่างขานสู้สุดใจรักษาไว้ด้วยชีวิต กฎหมายไร้ความศักดิ์สิทธิ์ ชีวิตประชาชนก็วุ่นวายคนรวยมียศศักดิ์อยู่สบายคนตายคือพี่น้องประชาชน ประชาชนทำเพื่อชาติคนมีอำนาจทำเพื่อตน คดโกงแย่งชิงช่อชน ประชาชนต้องลุกทวงความยุติธรรม ชาวเขมรอยากได้เกาะกูดขีดเส้นแดนรัดตูดทับซ้อนดินแดนไทยส่งหุ่นเส้นมาเยี่ยมนักโทษเมืองไทยส่งหุ่นเส้นมาเยี่ยมนักโทษเมืองไทยเราคนไทยร่วมใจรักษาไว้ซึ่งแผ่นดินมารวมกันเถอะพี่น้องคนไทยลุกขึ้นสู้สุดใจรักษาชาติและแผ่นดิน กูคนไทยรักชาติด้วยชีวิตกูคนไทยรักชาติรักแผ่นดินให้ที่ดินทำกินของลูกหลานกูสืบไป ประชาชนทำเพื่อชาติคนมีอำนาจทำเพื่อตน คดโกงแย่งชิงช่อชน ประชาชนต้องลุกทวงความยุติธรรม ประชาชนทำเพื่อชาติคนมีอำนาจทำเพื่อตน คดโกงแย่งชิงช่อชน ประชาชนต้องลุกทวงความยุติธรรม